สวัสดีครับช่อง KN สายล่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเล็กปรับนอกนะครับพอดีของเพิ่งมาถึงนะครับ เป็นเล็กของท่านจิปาถะนะครับอันนี้จะมาแกะรีวิวให้ดูนะครับพอดี เพิ่งได้รับของนะครับ ของเพิ่งมาถึงครับผม อันนี้ จะมาดูพร้อมๆกันเลยผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าข้างในเป็นยังไง นี้อะไรเอ่ย ถุงขนาด นี้จะเป็นชุดซ่อมนะครับ มีวาล์วแกนวาล์ว หนึ่งแล้วก็ชุดซ่อมอันนี้จะเป็น วาล์ว อันนี้ครับ เป็นเหล็ก มาแกะดูกันเลย สภาพ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ ท่านจิปาถะนะครับ มาเป็น ทองเหลือง นี่เกจจะเป็น นะครับ MPA เกจวัดลมจะเป็น MPA นะครับ อันนี้เป็นเล็ก ปรับนอกพร้อมวาล์วในตัวนะครับ นี่วาล์ว แกนวาล์วจะเป็น นี่วาล์วจะเป็นทองเหลือง สภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะครับดูงานรายละเอียด ค่อนข้างโอเคเลย เป็น MPA นะครับของผม นี่ห้องวาล์วน่าจะมีลมอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ วาล์วเขาน่าจะมีลมอยู่แล้วอยู่ที่ 10 MPA ก็ประมาณ เกือบ 1,500 PSI ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ มีลมไว้แล้วแต่ว่าวาล์ว ค่อนข้างดีนะครับลมไม่รั่ว ลมไม่รั่วเขาจะ เก็บลมไว้อยู่ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวเรามาเทสกันดีกว่านะครับ เทสลม ใน วาล์ว ว่าใช้งานเป็นยังไง ผมจะเทสลมด้วยหลอด เทสลมนะครับ หลอดเทสเล็ก ครับ ตอนนี้ ผมก็เติมลม ในห้อง เล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ลมจะอยู่ที่ 20 MPa แล้ว ห้องวาล์ว จะอยู่ที่ 10 MPa นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะตัดลมค่อนข้างโอเคหรือเปล่า นี่ผมจะมาใส่กับตัวนี้ นะครับ ใส่กับตัวนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นจะใส่ก็ ชโลมน้ำมันก่อนนะครับ ที่โอลิง ใส่เทสลมนะครับว่า เล็ก จะตัด ดีหรือเปล่า ไขให้แน่น เรามาเทสลมกัน เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ดู เกจตัวนี้ไว้ดีๆนะครับ ค่อนข้างจะนิ่งเลยนะครับ ลม ลองทีหนึ่งนะครับ ขอดูดีๆนะครับ เข็มกระดิกหรือเปล่า ตอนนี้ 10 MPa เท่ากับห้องถังนะครับ ลมเท่ากันแล้วตอนนี้ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองทักไปได้นะครับ งานจิปาถะนะครับ หรือเม้นมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครับ นี่ครับ รบกวนฝากช่องด้วยนะครับ KN สายล่า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ